อุ้ยน่ากลัวตาหลอนมากเลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง MooBaby นะคะ วันนี้นะเรากำลังจะพาทุกคนมา Disney World อีกครั้งเป็นวันที่ 4 แล้วของเรา วันนี้เราจะไป Animal Kingdom ซึ่งที่เนี่ยจะเป็นสิงสาราสัตว์น้อนๆอะไรเต็มไปหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเราจะไปเจอน้อนๆแบบไหนบ้าง แล้วมีเครื่องเล่นอะไรบ้าง ไปกันแล้ว เข้าเกตนะต้องใช้บัตรใบเดิม โหดูต้นไม้เต็มไปหมดเลย คือตอนนี้เรากำลังจะไปที่เครื่องเล่นอวตารกัน น่าจะเป็นเครื่องเล่นที่แบบฮิตที่สุดแล้วใน Animal Kingdom นะ ก็รีบไปก่อนที่ฝนจะตก เขาบอกว่าฝนจะตก สมมติว่าเกิดแดดออกเยอะๆ ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เพราะว่าน่าจะมีร่มไม้ เสียงอะไรเต็มไปหมดแล้ว ของจริงหรือเป็นลำโพง โหนี่คือแพนโดล่า เหมือนอยู่ในอุทยานแห่งชาติที่ประเทศไทย อันนี้มันเหมือนเป็นต้นไม้กินแมลง ที่นี่คือขยันโยนเหรียญมากเลย เหรียญนี่เต็ม สรุปคือที่เรามารอแถวตั้งนานเนี่ย ไม่ใช่ Avatar Flight of Passage ที่เข้าใจนะ <laughs> มันคือ Na'vi Rite of Journey นะ เป็นนั่งเรือ
สวย ก็อันนี้ก็คือแพนดอร่านั่นแหละ เหมือนเสือ
เออจำไม่ได้แล้วว่าไม่ได้ดูนานมากแล้ว
ใบใหญ่ๆนั่นน่ะ
เออ เอาจริงนะ อารมณ์เหมือนล่องเรือดูหิ่งห้อย อุ้ยตัวใหญ่อ่ะคือแบบเขาทำเทียบกับ ขนาดจริงเลยอ่ะ ร้องเพลงด้วย อุ้ยน่ากลัวตาหลอนมากเลย จะจบแหละ ก็สวยแต่ว่าก็แบบมานั่งชมความสวยงามเฉยๆ ตรงเนี้ยแบบเขาทำแบบเป็นภูเขาเหมือนในหนังเลย ตอนนี้นะเรากำลังจะไป Avatar Flight of Passage นะ เป็นอันแรกที่เราตั้งใจจะมาเมื่อกี้คือเข้าใจผิดค่ะ อันนี้ของจริงของปลอมของปลอมสีทั้งนั้นนะ ไม่ใช่ตะไคร่จริง <laughs> คือเครื่องนี้ฟังจากชื่อแล้วนะ น่าจะต้องบิน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบินก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่า โหตัวมันเริ่มเลยอ่ะ คือถ้าเกิดว่ามันเป็นยานแบบนี้ทำไมคนถึงอยากเล่นเยอะจัง เดี๋ยวไปรอดูแล้วกันว่ามันมีอะไรพิเศษทำไมถึงคิวยาวที่สุด
Over a generation ago, this enormous. Unfortunately, banshees live high in rookeries and
ตอนนี้คือเราเป็นอวตารแล้วนะ <laughs>
Before we send you to the link chamber,
Flying on the back of an Ikran. The way you'll be able to fly is by linking to an avatar.
Then get onto the chair as you would a bike.
โอ้ยดูดิ
Experiencia deberán permanecer sentados.
เมื่อกี้คือมันถ่ายไม่ได้นะ ต้องเก็บของ แต่ว่าดีมากเลย เหมือนเราหลุดอยู่ในโลกของอวตารเลย เราขี่ไอ้ตัวบัญชีใช่ไหม ก็แบบเหมือนไปอยู่ในโลกนั้นเลย จอเขาแบบกว้างมาก ไอ้ตัวที่เราขี่มันก็จะกระจีแล้วด้วย ระหว่างที่ผ่านป่าอะไรเงี้ย ก็มีกลิ่นป่า มีละอองน้ำ คือแบบทุกอย่างดูดีมาก สวยมาก เข้าใจแล้วทำไมถึงเป็นเครื่องที่ฮิตมาก อวตาร Flight of Passage นั่นแหละต้องมาอันเนี้ยอย่างดีนะ Animal Kingdom เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันต่อเลยนะ เป็นยังไงคะความรู้สึกคุณแม่หลังเล่น
สนุกเป็นเครื่องเล่นเครื่องแรกที่แบบเล่นแล้วไม่รู้สึกแบบว่ากลัวแล้วแบบไม่อยากเล่นอีกอะไรเงี้ยอันนี้เล่นได้เรื่อยๆ
เหมือนเราทำอวตารของเราเองอะตอนนี้นะ เราก็กำลังเดินออกจากแพนโดล่าไปดูโชว์ Lion King แล้วโอ้เรามาแอฟริกาแล้ว ไป Festival of the Lion King
Expecting you. But we're all here. Let's go! Hakuna Matata. My words are a matter of
The nights that can ever be seen.
I think it's time to finish the song.
อันนี้คือกะโหลก มันร้อนนะดูดิมันเล่นน้ำ ตอนนี้นะเรากำลังจะไปหาข้าวกินแล้วหลง โอ๊ยทำไมเราต้องหลงด้วยได้กลิ่นของกินอ่ะหิว <laughs> หิวมากเลยตอนนี้กำลังออกจากแอฟริกาแล้วไปเอเชียกันเถอะ ไปกินข้าวกันถึงเอเชียแล้วจ้ะ อันนี้เป็นโชว์เกี่ยวกับนกทั้งหลายแหล่
They spray, right? And it smells terrible. Macaws as well as wild.
<laughs> ใช่
Species of spoonbill, roseate spoonbill, and an African spoonbill. The likely thing. We do it? Yes! Great job!
3, 2, 1,
3, 2, 1!
go! Look up!
Yes! So you can find out there. Really beautiful birds in flight.
โอ้
Something positive reinforcement means we add something to
Talking. These two girls really seem to enjoy it. They're the except.
ตอนนี้โต๊ะที่ร้านยักษ์แอนเยติก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะดูโชว์ไม่เสร็จ <laughs> ยักษ์แอนเยติ คือร้านเนี้ยมันจะออกแนวแบบ Asian หน่อยไม่รู้ว่าอาหารไทยมีเปล่าเห็นมันมีซอสแบบไทยๆด้วยแต่ว่าก็มีแบบเป็นอาหารเกาหลีไก่ทอดเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยที่เราสั่งมันจะเป็นแบบเนื้อผัดแบบเกาหลีไม่รู้เกาหลีจริงป่ะนะเดี๋ยวรอดูหลอดกระดาษอีกแล้วหักไปแล้ว เพราะเอาเลมอนมาให้ด้วยนะ เอ้ยอาหารที่สั่งได้แล้ว อันนี้เป็นแบบเนื้อในน้ำผึ้ง แต่มันเกาหลีแล้วเนี่ย ตอนนี้เรากำลังไป Discovery Island จะไปดูแมลง เป็นแบบเครื่องเล่น <laughs> เราเข้าสู่บัคแลนด์ <laughs> นี่ไงเราจะเข้าไปใน Tree of Life แล้วเพราะเขาบอกว่าไอ้ Tree of Life เนี่ยเขาแกะสลักตัวละครดิสนีย์ไว้หมดเลยแบบเยอะมากเนี่ยเห็นปะสวยต้นมันเริ่มเลย ตอนนี้อิ่มมากเลยเดินแบบเชื่องช้า เนี่ยอันนี้เป็นโคนต้นไม้ คือโชว์เมื่อกี้เจ๋งมากเลยแนะนำให้ดูเลยมันเป็นแบบโชว์4 มิติใช่ไหมทุกคนมีทั้งกลิ่นทั้งเสียงกลิ่นตดแล้วก็มีแมงมุมห้อยลงมาจากเพดานเยอะไปหมดเลยสยองมากพ่นน้ำใส่เราด้วยแล้วก็มีตอนจบเก้าอี้ของเราเขาบอกว่าให้นั่งอยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวจะมีแมลงออกจากโรงแต่แป๊บแบบมันก็ไม่แมลงมาสะกิดตรงเก้าอี้อ่ะเหมือนของจริงมากกลัว <laughs> เดี๋ยวไปต่อกันเลย โอ้ยอยากกิน โอ้ อันนี้คือ Expedition Everest แม่ไม่ขึ้นแม่ไม่ยอมขึ้น ไปคนเดียว เครื่องเมื่อกี้เจ๋งมาก Expedition Everest คือแบบมันถอยหลังด้วยนั่นแหละอย่างที่เห็นในคลิปนะ <laughs> มันมืดไปหมดเลย มือนี่ถือกล้องแบบโอ๊ยเจ๋วหล่นมากเลยจ้าสนุกสนุกไม่ได้แบบใจหายขนาดนั้นแต่ว่าสนุกดีแนะนำเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปกินไอติมแหละ <laughs>
Yes.
Yeah, I got it. Sorry. Thanks.
Okay, you have a water.
<laughs> ไดโนเสาร์ โอ้โหดูดิของเล่นสุดแบว ก็รีวิวเครื่องไดโนเสาร์เมื่อกี้นะเหมือนเรานั่งรถแล้วมันโยกเงี้ยโยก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 แล้วก็มีไดโนเสาร์ที่ดูก็รู้อ่ะไม่ใช่ของจริงอ่ะ <laughs> แต่ถ้าเกิดกลัวความมืดก็ไม่เข้าไปดีกว่าเพราะว่ามันมืดมากถ้าเกิดเทียบกับเครื่องเล่นอื่นๆก็น่าเบื่อนิดนึงแต่ถ้าเด็กๆเล่นได้นะเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่า ก็วันนี้ก็น่าจะจบเท่านี้มั้งสำหรับวันที่ 4 ที่ Animal Kingdom นะ เหมือนว่าเราแบบดูโชว์ทุกอย่างแล้วก็เล่นทุกอย่างแบบภายในเวลาแป๊บเดียวไม่นานมาก นี่ยังไม่มืดเลยวันอื่นเยอะกว่านี้เนาะ น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ จบแล้วกับซีรีส์ทัวร์ดิสนีย์ของเรา และเจอกันคลิปหน้านะ